สนับสนุนโดย รถยนต์ไฟฟ้า BYD Sea Lion 7 FB แบตเตอรี่ แบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้วครับ วันนี้เริ่มต้นที่ชัยนาท
ที่โรงแรมสุวรรณาริเวอร์ไซด์รีสอร์ทอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเหนือเขื่อนเจ้าพระยาตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท โรงแรมนี้ไม่ธรรมดาครับเพราะได้รางวัลอาเซียนกรีนโฮเทลปี 2022 2023 และ 2024 คือเป็นโรงแรมในภูมิภาคอาเซียนที่ดำเนินงานอย่างมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม เป็นหนึ่งใน 30 โรงแรมในประเทศไทยที่ได้รับรางวัลนี้ คุณวุฒิชัยเจริญศรีเจ้าของโรงแรมพาเดินชมในโรงแรมก็ได้อารมณ์ของป่าเขาลำธารถ้ำแม่น้ำ
เราจะเจอแบบนี้เยอะๆนะฮะ
พอเดินเข้าไปจะพบห้องพักที่เป็นบ้านไม้บนภูเขา
เราจะได้ยินเสียงลำธาร นะครับเดี๋ยวเข้าไปดู
เมื่อเดินเข้าไปในห้องพัก
ใจมาจากอะไรอะคะ
ความรู้สึกเหมือนกำลังเดินเข้าถ้ำเพราะคุณวุฒิชัยชอบเที่ยวถ้ำตั้งแต่เด็ก
ห้องพักแบบนี้ค่ะพี่
ที่ห้องพัก
โอ้จริงอะ
นะเห็นไหมเข้ามาในถ้ำเลย
ชื่อห้องแต่ละห้องเป็นชื่ออำเภอต่างๆในจังหวัดชัยนาท ห้องพักนี้ชื่อห้องสัพพยา ห้องพักมีระเบียงใหญ่มากเห็นวิวของแม่น้ำเจ้าพระยา
อืมได้ชมวิวแม่น้ำเลย
ของเราติดแม่น้ำเลย
ห้องของโรงแรมที่มี 70 กว่าห้อง ออกแบบไม่เหมือนกันเลยสักห้อง บริเวณถ้ำก็มีภาพเขียนผนังถ้ำเหมือนที่มนุษย์โบราณเขียนไว้ ที่บริเวณจุดชมวิวของโรงแรม มีรูปปั้นปลามหาโชคเป็นปลาที่มีจมูกสิงโตหนวดมังกรตาเหยี่ยวเขี้ยวเสือเกล็ดพญานาค ที่หางล้อมด้วยนพรัตน์9สี สีประจำวันเกิดของแต่ละคนมีสิ่งที่เป็นมงคลมารวมอยู่ที่ปลาตัวนี้ หันหน้าไปทางทิศเหนือและพ่นน้ำไปทางทิศเหนือ ให้คนที่มาเยือนสุวรรณารีสอร์ทริเวอร์ไซด์จังหวัดชัยนาทมีแต่ความสุขความเจริญครับ
อันนั้นคือป่า
ค่ะ
อันนี้คือเขา เราจะได้ยินเสียงลำธาร นะครับเดี๋ยวเข้าไปดู เนี่ยฮะ
เรียกว่ามาพักที่นี่ได้แต่ของดีๆกลับไป ล่องใต้ไปนครศรีธรรมราช
ทุกเย็นหลังเลิกเรียนจะมีรถซาเล้งคันหนึ่งคนขับคือน้องอัศรีอายุ 11 ปีมีน้องอีก2คนนั่งมาด้วย จุดหมายคือหาดบ่อนนท์ครับ พอมาถึงทั้ง3คนจะช่วยกันนำว่าวมาแขวนไว้บนราวไม้ไผ่ที่ขึงตะข่ายเพื่อขายให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวทะเลยามเย็น น้องอัศรีบอกว่ามาขายว่าวกับน้องๆตรงนี้ได้ปีกว่าแล้ว ว่าวทั้งหมดคุณแม่ซื้อมาจากแหล่งขายส่งราคาตัวละ60 บาทถึง100 บาทแล้วแต่ขนาด นี่ครับก่อนจ่ายเงินซื้อ น้องอัศรีจะชักให้ดูก่อนด้วยครับว่าว่าวทุกตัวขึ้นถึงลมบนแน่นอน เงินที่ได้จากการขายว่าวน้องอัศรีให้คุณแม่ทั้งหมดเลย เวลาอยากซื้อขนมก็จะมาขอคุณแม่ น้องอัศรีมาขายว่าวกับน้องๆทุกวันตั้งแต่4 โมงจนถึง6 โมงเย็นพอขายเสร็จก็จะกลับบ้านไปทำการบ้าน คุณแม่อิงออนหลงจิแม่ของน้องอัศรีบอกว่าภูมิใจในตัวลูกชายมากไม่ดื้อไม่เกเรรู้จักแบ่งเบาภาระครอบครัวตั้งใจเรียนไม่เคยขาดเรียน ใครที่ไปเที่ยวหาดบ่อนนท์ช่วงเย็นๆอุดหนุนว่าวของน้องอัศรีได้ครับ
แล้วลูกค้า test ได้ไหมเนาะ test ด้วยเหรอ
เทสได้
มีลูกขยันรักดีพ่อแม่มีความสุขคุณครูภาคภูมิใจครับ ไปอีสาน
ที่โรงเรียนวัดกลางโกสุมอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม วันนี้อบต.หัวขวางจัดกิจกรรมฝึกอบรมทักษะการว่ายน้ำ เพื่อช่วยเหลือตัวเองและผู้อื่น และช่วยให้ฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานแก่เด็กนักเรียน6โรงเรียนรวม513คน จากสถิติพบว่าในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมเป็นช่วงเดือนที่เด็กจมน้ำเสียชีวิตมากที่สุดเนื่องจากตรงกับช่วงปิดภาคเรียนและมีอากาศร้อนเด็กๆมักจะชวนเพื่อนไปเล่นน้ำ จนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ทางอบต.จึงจัดการอบรมทักษะการเอาตัวรอดเมื่อเกิดเหตุจมน้ำที่นี่ไม่มีสระว่ายน้ำครับจึงต้องใช้สระว่ายน้ำแบบพกพาใส่น้ำเข้าไปจะได้ความลึกประมาณ50 เซนติเมตร เจ้าหน้าที่กู้ชีพของอบต.มาสอนน้องๆให้รู้จัก3คำจำง่ายแต่ช่วยชีวิตได้จริง คือตะโกนโยนยื่น ตะโกนขอความช่วยเหลือ โยนขวดน้ำถังแกลลอนยื่นท่อ PVC หรือกิ่งไม้ให้ผู้ประสบภัย เด็กทุกคนได้ลงสระว่ายน้ำเพื่อฝึกการลอยตัว จับขวดน้ำช่วยพยุงตัว สร้างความคุ้นเคยกับน้ำเวลาเกิดเหตุตกน้ำจะได้ไม่ตกใจ ทุกคนฝึกกันอย่างมุ่งมั่นและสนุกสนานกันทั่วหน้าในเวลาเดียวกันครับ
เด็กไปเล่นน้ำกับเพื่อนและจมน้ำตายเป็นเรื่องน่าเศร้าน่าใจหายครับ เมืองไทยน่าจะมีนโยบายเด็กไทยว่ายน้ำเป็นทุกคนเป็นนโยบายแห่งชาติ ไปพิษณุโลกกันต่อครับ
ที่บ้านหนองหินตำบลน้ำกุ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก ช่วงหน้าฝนแบบนี้ที่นี่กำลังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของผู้ที่ชอบการท่องเที่ยวแนวธรรมชาติ น้ำตกผาคุกคำอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติตระการ มีผาหินสูง50 เมตรน้ำตกไหลลดหลั่นลงมาเป็นม่านน้ำสวยมาก คุณพานุทัศน์ทนก้อนดี ประธานวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวนครชุมบอกว่าการขึ้นไปชมน้ำตกชั้นบนต้องปีนก้อนหินใหญ่ขึ้นไปประมาณ30 เมตร จากน้ำตกผาคุกคำเดินเลาะไปตามลำธารอีกประมาณ5 กิโลเมตรจะพบกับน้ำตกวังหินห้อมที่มีความสวยไม่แพ้กัน ใครชอบธรรมชาติชอบถ่ายรูปมาที่นี่มีความสุขแน่นอนครับ น้ำตกวังหินห้อมมีทั้งหมด3ชั้นแต่ละชั้นมีลักษณะต่างกันไป บางชั้นเป็นแผ่นหินกว้างน้ำไหลแผ่เต็มหน้าผา บางชั้นเป็นร่องหินแคบ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการไปเที่ยวที่นี่คือต้นเดือนกันยายนถึงตุลาคม แนะนำให้มีไกด์ท้องถิ่นหรือชาวบ้านนำทาง จะได้เที่ยวได้อย่างสนุกและปลอดภัยครับ สอบถามข้อมูลได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ
เป็นการท่องเที่ยวแนวผจญภัยครับ ดูจากภาพแล้วต้องจ้างคนท้องถิ่นเป็นไกด์ครับ จึงจะปลอดภัยจริงๆ นอกโลกส่งท้ายไปกรีซ
ไปที่ประเทศกรีซ ที่หมู่บ้านโซฮอสในเมืองเทสซาโลนิกิทางตอนเหนือของประเทศกรีซ หนุ่มๆร่างกายบึกบึนกำยำนำน้ำมันชโลมตัวทั่วร่างทำไม ไม่ได้ไปนวดน้ำมันนะครับแต่ว่ากำลังจะลงแข่งขันมวยปล้ำที่มีผู้ชมจากในและนอกประเทศ มีนักมวยปล้ำทั้งมือสมัครเล่นและมืออาชีพจากในและนอกประเทศลงแข่งขันโดยชโลมน้ำมันมะกอกทั่วตัวและสวมเพียงกางเกงหนังขาสั้นที่เรียกว่าคิสเป็ดลงต่อสู้ในสนามฟุตบอลของหมู่บ้าน นักมวยปล้ำคนนี้กลัวเพื่อนจะทาน้ำมันไม่ทั่วตัว เลยช่วยเทน้ำมันมะกอกและทาชุ่มทั่วหลัง จุดประสงค์ของการทาน้ำมันมะกอกก็เพื่อให้ตัวลื่น ยากต่อการจับปล้ำและทำให้ตัวดูมันวาวมองดูแล้วเซ็กซี่มาก คอนสแตนตินอส คูคูเซลิส ประธานชมรมมวยปล้ำของหมู่บ้านโซฮอสบอกว่า ประเพณีนี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณและยังคงสืบทอดมาจนถึงช่วงที่กรีซอยู่ภายใต้การปกครองของออตโตมันหรือประเทศตุรกีในปัจจุบัน ฟาติ เวสเซลี นักมวยปล้ำทีมชาติของประเทศมาซิโดเนียเหนือ ที่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศกรีซ ฟาติเข้าร่วมเทศกาลมวยปล้ำที่กรีซมาแล้ว3ครั้งโดยชนะ2ครั้ง ได้บอกว่าการแข่งขันมวยปล้ำที่ทั้งตัวเองและคู่ต่อสู้เปียกชุ่มไปด้วยน้ำมันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะน้ำมันทำให้ตัวลื่นจับคู่ต่อสู้ได้ยาก การแข่งขันบางคู่กินเวลาถึงครึ่งชั่วโมง ใครที่จับคู่ต่อสู้ให้นอนหงายลงบนพื้นหญ้าได้ถือเป็นผู้ชนะ มวยปล้ำแบบกรีกโรมันมีประวัติยาวนาน ผู้หญิงห้ามลงแข่ง กฎเข้มในอดีตนักมวยปล้ำชายต้องเปลือยกายแข่งขัน สาเหตุที่ต้องเปลือยกายเพราะก่อนหน้าการออกกฎเปลือยกายแข่งมวยปล้ำมีผู้หญิงปลอมตัวเป็นผู้ชายลงแข่ง ดังนั้นเพื่อให้มั่นใจว่าเป็นผู้ชายแท้ๆ จึงออกกฎห้ามนักมวยปล้ำสวมเสื้อผ้าโดยเด็ดขาด ซึ่งนักมวยปล้ำที่เปลือยกายแข่งขันนั้นจะทาด้วยน้ำมันมะกอกและเอาตัวไปคลุกฝุ่น เพื่อให้สามารถกอดปล้ำกันได้ไม่ลื่นหลุด ต่อมาในการได้มีการปรับปรุงแบบชุดนักมวยปล้ำไปเรื่อยๆ จนมาเป็นชุดเอี้ยมขาสั้นรัดรูปอย่างที่เห็นในปัจจุบัน ซึ่งชุดนี้มีชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าซิงเกล็ต ซึ่ง
ถ้ามวยปล้ำยังยึดกติกาแก้ผ้าปล้ำกันแบบสมัยโบราณ คนดูคงแน่นทุกรอบครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่